คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับทุกคนเรามาเช็คโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับเป็นเกมวันพฤหัสบดีนะครับพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่ง ในคืนนี้ฟุตบอลมีเยอะครับกันโชเซเรียอาอิตาลีเนี่ยมีอยู่ สาม คู่ด้วยกันนะครับตั้งแต่ ห้าทุ่มครึ่งนะครับซามโดเรียเจอกับนาโปลีโตริโนกับลาซิโอแล้วก็ดึกก็คือตีหนึ่งสี่สิบห้าก็จะเป็นโรม่าเจอกับอูดิเนเซ่ ส่วนลาลิกาสเปนเนี่ย คืนนี้จะมี สาม คู่นะครับโอซาซูน่ากับเบติสตอนเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็กรานาดาเจอกับโซเซดัด ส่วนดึกหน่อยนะฮะก็จะเป็นตีสามครับกาดิสเจอกับบาร์เซโลนา บาซ่าหลังๆไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะ rate เปิดมาเหนือกว่าหนึ่งประตูเลยนะฮะเราไปเยือนด้วยเออนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีฟุตบอลเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับ เอเรดิวิซีลีกนะฮะก็มีอยู่สองคู่นะฟุตบอลสวีเดนสี่คู่นะครับแล้วก็ฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีกอีกสองคู่ ฟุตบอลเบลเยียมอะไรแบบนี้นะครับหนึ่งคู่ฟุตบอลตุรกีก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยฟุตบอลเยอะครับโปรตุเกสนะสกอตแลนด์ลีกคัพนะ มีโปรแกรมของเซลติกด้วยนะครับแล้วก็กรีซนะฟุตบอลกรีซก็มีเหมือนกันนะครับเอาว่าใน ยุโรปเนี่ยฟุตบอลถือว่าคึกคักเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะเป็นคืนวันพฤหัสบดีก็ตามนะครับ แล้วนอกจากนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจจะไปนู่นเลยนะรุ่งเช้านะครับ เม็กซิโก พรีเมร่าดิวิชั่นเนี่ยก็จะมีปาชูก้านะครับเจอกับเนกาซ่านะครับปาชูก้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทีมที่แบบ เคซุเกะฮอนดะเคยไปเล่นมั้ง <laughs> แล้วก็ฟุตบอลบราซิลด้วยนะครับช่วงตีห้านะครับลากกันยาวๆนะคืนนี้นะครับไม่เหงาครับไม่เหงาแม้ว่าจะเป็นคืนวันพฤหัสบดีที่ไม่มีเกมยุโรปนะหมายถึงว่าอ่าไม่มี ไม่มีไม่มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่มียูโรปาลีกอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดมียูโรปาลีกมันก็จะมาลงล็อกที่วันพฤหัสบดีนี่แหละแต่ว่าคืนนี้ไม่มีก็ ทดแทนกันด้วยโปรแกรมฟุตบอลลีกในประเทศนะฮะลีกใหญ่อย่าง กันโชเซเรียอิตาลีลาลิกาสเปนก็ยังมีให้ได้เลือกลุ้นกันนะครับ ส่วนทีเด็ดบวกสิบนะฮะที่จะนำมาฝากกันเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับผมจะมาที่เกมกันโชเซเรียอิตาลีแล้วกันผมชื่นชอบอยู่หนึ่งคู่นะครับเป็นเกมคู่นี้ครับตีหนึ่งสี่สิบห้าครับดึกหน่อย โรม่าเล่นในบ้านเจอกับอูดิเนเซ่นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเนี่ยต้องบอกว่าความน่าสนใจก็คือโรม่าเหนือกว่าอยู่หนึ่งประตูนะครับ เหนือกว่าหนึ่งประตูทุกคนบังคับต้องมีเม็ดที่สองนะถึงจะได้เฮนะครับเรทจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ ส่วนอูดิเนเซ่จ่าย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็คือจ่ายเต็มแต่ว่าถ้าได้เต็มก็จริงแต่ว่าเสียเต็มนะเรทเนี้ยสำหรับบอลรองอย่างอูดิเนเซ่นะครับ อีกหนึ่งเรทนะครับที่เปิดออกมาก็คือโรม่านะครับเหนือกว่าหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับ ลูกควบลูกครึ่ง เรทจ่ายนะครับจ่ายเต็มนะครับแล้วก็ ฝั่งอูดิเนเซ่จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับส่วนอีกหนึ่งเรทนะครับก็คือครึ่งควบลูกอ่าครึ่งควบลูกนะครับก็เป็นโรม่าที่เหนือกว่านะครับจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ อันนี้ก็ อ่า rate ต่อรองมันมันลดลงมานิดนึงนะเพราะว่าชนะแค่ลูกเดียวก็ได้เฮมุมหนึ่งละนะครับ ทีนี้ขยับมาดูตรงนี้ครับทุกคนสกอร์ over นะครับมีสองลูกครึ่งควบสามนะครับแล้วก็มีสองลูกครึ่งแล้วก็ ทะลุไปสามลูกก็มี อันนี้เป็นสกอร์ยิงเยอะนะครับทุกคนนะฮะก็สกอร์สองฝั่งอ่าสองฝั่งรวมกันครับ ส่วนตรงนี้ครับเชียร์โรม่าชนะเนี่ยจ่าย หนึ่งจุดสี่เก้า ถ้าเชียร์อูดิเนเซ่จ่าย ห้าจุดสองศูนย์ แล้วก็มุมเสมอเนี่ย จ่ายอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผลการแข่งขันรวมกันสองฝั่งเก้าสิบนาทีจบเลขคี่หรือเลขคู่นะครับถ้าคิดว่าจบเลขคี่ก็จ่าย ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ถ้าคิดว่าจบเลขคู่ก็ ศูนย์จุดเก้าสาม เป็นทางเลือกนะให้กับทุกคน อ่ะนั่นคือเก้าสิบนาทีครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวผมมาดู ครึ่งแรกกันหน่อยครึ่งแรกก็เปิดให้ได้ลุ้นกันนะครับก็มีโรม่าต่อครึ่งลูกเห็นไหมครับ ต่อครึ่งลูกแล้วจ่ายเต็มด้วยทุกคนโอ้โหน่าสนใจมากนะครับเนี่ยต่อครึ่งลูกจ่ายเต็มก็คือ ขอแค่นำอยู่อะครึ่งแรกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเลทก็คือต่อปอนะครับเสมอควบครึ่งอ่านะฮะต่อปอนะครับเลยจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นครึ่งควบลูกอันนี้อาจจะขยับ สูงมานิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยั่วๆเพราะว่าจ่ายเต็มนะครับนะครับจ่ายเต็มเสียน้อยนะฮะ อ่าตรงนี้เป็น สกอร์ over นะครับหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะฮะสกอร์สูงหนึ่งลูกแล้วก็สกอร์สูงลูกครึ่ง เพราะนั้นก็อาจจะต้องลุ้นให้มันมีสองประตูในครึ่งแรกนะถ้าใครจะเชียร์ยิงเยอะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเชียร์โรม่าชนะครึ่งแรกครับ สองจุดหนึ่งศูนย์ อูดิเนเซ่นะครับ ห้าจุดแปดศูนย์ แล้วก็ มุมเสมอนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่เจ็ด นะครับนี่คือ ภาพรวมนะครับอัตราการต่อรอง rate การจ่ายของโรม่ากับอูดิเนเซ่ ทีนี้ครับผมมาดูตรงนี้ครับทุกคนมาดูผลงานนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับคู่นี้เล่นตีหนึ่งสี่สิบห้านะ โรม่าเนี่ยลงสนามไปแล้ว สี่เกมนะเก็บได้เก้าคะแนนนะในลีกนะครับแล้วก็อูดิเนเซ่อยู่อันดับเก้านะครับสี่เกมเก็บได้เจ็ดคะแนน นะครับส่วน ผลงานนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย โรม่า เกมล่าสุดไปแพ้เวโรนานะสองประตูต่อสาม ดูรายละเอียดกันหน่อยนะนำก่อนด้วยแล้วก็โดนแซงนะแล้วก็ตีเสมอได้แล้วก็มาโดนยิงประตูชัยอีกนะครับแต่จริงๆก็มีเวลาเอาคืนพอสมควรนะเพราะว่าประตู สามสอง ของเวโรนามานาทีหกสิบสามแต่ว่าเอาคืนไม่ได้นะครับ ส่วนอูดิเนเซ่เนี่ยเกมล่าสุดโอ้โหเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ให้กับนาโปลีเละเทะเลยนะศูนย์ประตูต่อสี่ เออนะฮะ ก็ไปสนุกอยู่ฝั่งเดียวเลยอะนาโปลีนะครับอูดิเนเซ่ก็แพ้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้น ก็ชนะมาสามนัดติดนะเออในทุกรายการนะครับเพราะนั้นก็อาจจะไม่ก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุนะ <laughs> เพราะจริงๆก็ไม่ไม่ได้มีตัวโดนได้ออกด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าจุดเปลี่ยนมันตรงไหนเนี่ยอาจจะเป็นเนี่ยยี่สิบสี่ สามสิบห้าเสียสองประตูติดอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เกมมันเปลี่ยนก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับมาดู แฮนดิแคปนะครับที่เปิดออกมาครับทุกคน คือผมมองว่า โรม่า เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับยังยังมองว่าโรม่าน่าจะดูดีกว่าแต่กับ rate ที่ต้องลุ้นเม็ดสองผมก็มองว่ามันอาจจะดู เวอร์และแพงไปสักนิดหนึ่งนะครับถ้าแบบเออครึ่งควบลูกนะเอ่ออาจจะตรงเนี้ยนะครึ่งควบลูกที่เปิดมาเป็นทางเลือกอ่าน่าจะพอเชียร์ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น rate หนึ่งลูกผมมองว่า เอ๊ะมันมันดูแพงเกินไปนะครับชนะอาจจะแค่เฉือนนะครับไม่น่าจะไหลไปถึงสองประตูนะสำหรับโรม่าเพราะนั้น เลือกไว้ใจเชียร์บอลรองอย่างอูดิเนเซ่น่าจะปลอดภัยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เฮมากกว่านะครับ ซึ่งทีเด็ดบวกสิบของผมผมเลยให้เชียร์ไปที่อูดิเนเซ่ครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ